หาเห็ดโคนครับตามฤดูกาล นี่ นี่นี่นี่ โอ้ทาง มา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  โอ้โห เห็นดอกเห็ดโคนไหมครับ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ อันนี้เห็ดโคนนะครับนี่ นู้นก็ใช่ครับ นู่นก็ใช่ครับต้นมะขามฝั่งนู้น นู้นอีก โอ้ยอย่าเหยียบนะเพียบเลย
ทำไมไม่เอาตะกร้ามา
อันนี้ก็เห็ดโคนครับ อือหือกำลังเริ่มบานพอดีเลย นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ โอ้ย เอ้ยกำลังงามเลยครับ อือหือ เต็มเลยตุ่มๆ โอ้นู่นอีกนู่นอีก ใช่ไหม <laughs> เข้าสู่ฤดูกาล หาเห็ดโคนแล้วครับ ดอกกำลังงามเลยครับ นู่นอีกนู่น โอ้ อ่ะเก็บ
อันนี้จะเอาไหม
เอาสิ ลึกๆ ดอกมันยังไม่ใหญ่ มันต้องมีด ขามันลึกเด้อ
ไม่ อันนี้มันขาสั้น
นี่ล่ะ หมดยัง อันนี้ล่ะหมดยัง ดอกไม่ค่อยใหญ่เนาะ ดอกก็ออกจะสีดำๆเข้ากับต้นมะขามซะด้วย